สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำแบบฝึกท้าทายในเรื่องการบวกลบคูณหารระคนนะคะ เราจะมาบอกวิธีคิดแล้วก็เติมคำตอบกันค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ ในหน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ข้อ สาม ร้านค้าขายซาลาเปาหนึ่งลูก ราคา สิบห้า บาท ขายถุงละ สาม ลูก ราคา สี่สิบสอง บาท ขายถุงละ หก ลูก ราคา แปดสิบ บาท ถ้าครูพลอยใสต้องการซาลาเปา สามร้อยหกสิบห้า ลูก ครูพลอยใสต้องจ่ายเงินอย่างน้อยกี่บาท และซื้อซาลาเปาแบบใดบ้างนะคะ มีขายอยู่ถ้าหนึ่งลูก สิบห้า บาทนะคะ ถ้า ถุงละ สาม ลูก คือหนึ่งถุงมี สาม ลูก เขาจะขายราคา สี่สิบสอง บาท แล้วถ้าหนึ่งถุงมี หก ลูก ขายราคา แปดสิบ บาทนะคะ ต้องการซื้อซาลาเปาทั้งหมด สามร้อยหกสิบห้า ลูก จะต้องจ่ายเงินอย่างน้อยกี่บาทนะคะ แล้วก็ซื้อแบบใดได้บ้าง มาดูวิธีคิดเลยนะคะ วิธีคิดขั้นตอนที่หนึ่ง เราจะต้องเลือกซื้อที่ราคาถูกที่สุดก่อน ก็คือ ก็คือถุงละเท่าไหร่คะ ถุงละหกลูก แปดสิบบาท และซื้อเป็นจำนวนมากที่สุดที่จะซื้อได้ เมื่อซื้อ หกสิบ ถุง ถุงละ แปดสิบ บาท เป็นเงิน สี่พันแปดร้อย บาท หนึ่งถุงมีกี่ลูกคะ หก ลูก ถ้า หกสิบ ถุงจะมีกี่ลูกคะ เราก็จะนำ หกสิบ คูณ หก ก็จะได้ ได้ซาลาเปานะคะ นำ หกสิบ คูณ หก เท่ากับ สามร้อยหกสิบ ลูก ต้องการซื้อทั้งหมดกี่ลูกนะคะ สามร้อยหกสิบห้า ลูก ยังขาดอีก ห้า ลูกใช่ไหมคะ จะเลือกซื้อแบบใดต่อดีคะ ต่อไปนะคะ ข้อสอง เลือกซื้อที่ราคาถูกรองลงมา คือถุงละสามลูก สี่สิบสองบาท และซื้อมากที่สุดที่จะซื้อได้ คือซื้อหนึ่งถุง ถุงละ สี่สิบสอง บาท เป็นเงิน สี่สิบสอง บาท ทำไมซื้อเพียงหนึ่งถุงคะ วิธีคิดในข้อหนึ่งเราซื้อซาลาเปาแล้ว สามร้อยหกสิบ ลูกใช่ไหมคะ แล้วเราเลือกถุงละสามลูก เพียงหนึ่งถุงนะคะ ก็จะได้ซาลาเปากี่ลูกคะ สามลูกก็จะเป็น สามร้อยหกสิบสาม นะคะ ถ้าเราซื้อสองถุง มันจะเป็นหกลูก มันจะเป็น สามร้อยหกสิบหก มันจะเกินจากที่เราต้องการนะคะ ได้ซาลาเปา หนึ่งถุง คูณสามนะคะ หนึ่งถุงมีสามลูก เพราะฉะนั้น หนึ่งคูณสาม ก็เท่ากับสามลูกรวมซื้อซาลาเปาแล้วทั้งหมด สามร้อยหกสิบ บวก สาม เท่ากับ สามร้อยหกสิบสาม ลูก สามร้อยหกสิบ จากข้อหนึ่งนะคะ สาม จากข้อสองนะคะ บวกกันได้ สามร้อยหกสิบสาม ลูก เราต้องการซื้อทั้งหมดกี่ลูกคะ สามร้อยหกสิบห้า ลูก นะคะ ยังไม่ครบนะคะ เดี๋ยวเราต้องทำการซื้อต่อนะคะ ซื้อเพิ่มต่อไป วิธีคิดในข้อที่สามนะคะ เหลือซาลาเปาที่ต้องซื้ออีกเท่าไหร่คะ ก็นำ สามร้อยหกสิบห้า ลบ สามร้อยหกสิบสาม ก็คือซาลาเปาที่เราเลือกซื้อแล้วนะคะ ก็จะเท่ากับ สอง ลูกที่เหลือที่ยังไม่ได้ซื้อที่จะต้องซื้อเพิ่มนะคะจึงซื้อลูกละ สิบห้า บาทนะคะ เป็นเงิน สามสิบ บาท ได้ซาลาเปา สอง ลูก ต่อไปนะคะ ดังนั้นครูพลอยใสได้ซาลาเปา ถุงละหกลูก กี่ถุงคะ หกสิบถุง ราคา สี่พันแปดร้อย บาท ต่อไป ซาลาเปาถุงละสามลูก หนึ่งถุง ราคา สี่สิบสอง บาท จากข้อสองที่เราคิดมาแล้วนะคะ แล้วก็วิธีคิดในข้อสามของเราก็คือ ซาลาเปาสองลูก ราคา สามสิบ บาท รวมต้องจ่ายเงินกี่บาทคะเนี่ย ศูนย์บวกสองบวกศูนย์ได้สองนะคะ สี่บวกสามเป็นเจ็ด แปดไม่มีตัวบวกยกลงมา สี่ไม่มีตัวบวกยกลงมาก็ได้ สี่พันแปดร้อย เจ็ดสิบสอง บาท ก็คือครูพลอยใสต้องจ่ายเงิน สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง บาท เป็นค่าซาลาเปาทั้งหมด สามร้อยหกสิบห้า ลูกนะคะ มาดูคำถามค่ะ เขาถามว่าครูพลอยใสต้องจ่ายเงินอย่างน้อยกี่บาทคะ จากที่เราคิดมาแล้วก็คือ สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง บาท เขียนลงไปเลยค่ะ สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง บาท ต่อไปและซื้อซาลาเปาแบบหนึ่งลูกจำนวนกี่ลูกคะ ซาลาเปาแบบหนึ่งลูกจำนวนกี่ลูก ซาลาเปาแบบหนึ่งลูกนะคะจำนวนสองลูกนะคะ จำนวนสองลูก แบบถุงละสามลูกจำนวนกี่ถุงคะ ถุงละสามลูกหนึ่งถุง ก็จะตอบได้ว่า แบบถุงละสามลูกจำนวนหนึ่งถุง แบบถุงละหกลูกจำนวนกี่ถุงคะ ที่เราคิดมาแล้ว ถุงละหกลูก หกสิบถุง ก็จะตอบว่า แบบถุงละหกลูกจำนวนหกสิบถุง เป็นยังไงบ้างคะ แบบฝึกท้าทายในเรื่องการบวก ลบ คูณ หารระคน ไม่ยากใช่ไหมคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะอยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ